สวัสดีครับเราก็เห็นแฟนพันธุ์แท้แม่กุหลาบอีกคนนึงครับที่เขาแต่งตัวมาแนวมากเลยพี่เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปสัมภาษณ์เขากันนะครับเชิญตามผมมาเลยครับพี่ครับพี่ครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับวันนี้เห็นแต่งตัวมาแนวมากเลยครับสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับอุดมแดงน้อยครับ
ครับชื่อเล่น
นิกรครับ
พี่กรณ์แล้วกันนะครับน้องชื่ออะไรครับ
นิกรครับ
ชลสิทธิ์แดงน้อยครับ
น้องชื่อเล่น
ชชื่อชนครับ
น้องโจนครับ
ภูมิครับ
น้องภูมินะครับอ่าวันนี้พี่น้อยพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนกันครับเนี่ย
ที่กำแพงเพชรมาครับ
ไปเที่ยวมาแล้วสนุกไหมครับผม
ไปเที่ยวมาแล้วก็สนุกครับไปเที่ยวเมืองเก่าครับ
อ๋อไปเที่ยวเมืองเก่าอ๋อ
ครับประวัติศูนย์ประวัติศาสตร์
ผมขอนิดนึงเห็นแต่งตัวเท่ๆแนวๆนี้อ่า
อะไรเนี่ย
เป็นความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวครับเพราะว่าเมืองลพบุรีเนี่ยจะแต่งชุดไทยกันทั้งเมืองจะเก่าๆไปไหนก็จะแต่งกันแบบนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายก็มีน้องสาวลูกหลานก็ ถ้าไปอยู่ที่นู่นก็จะไปเที่ยวไหนก็จะแต่งกันแบบนี้ก็คือมันเป็นปกติของเรา
อ๋อครับ
ครับ
อ่าแล้ว พี่แวะมาเที่ยวที่ Daifukuแม่กุหลาบของเราบ่อยไหมครับ
มีครั้งนี้ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่เมื่อ เมื่อต้นปีที่แล้วไปเชียงใหม่มาก็มาแวะที่นี่สองครั้งสามครั้งแล้วครับ นี่ครั้งที่สี่
อ่าพี่ประทับใจหรือชอบอะไรในร้านแม่กุหลาบของเรา
ก็ความประทับใจก็คือขั้นแรกเรื่องอาหาร เรื่องอาหารนี่อร่อยมากอืมอาหารอร่อยมากครับแล้วก็มีขนมที่ว่าราคาก็
ยอดเลยใช่ไหมครับ
คืออย่างฐานะอย่างเราก็พอซื้อได้ไปฝากญาติฝากอะไรได้รู้สึกว่าเป็นของอร่อยแล้วก็
อืม
สะอาดด้วย
สะอาดห้องน้ำเป็นไงครับผม
ครับ ห้องน้ำ มาสี่ครั้งนี่ไม่เคยได้ แวะเข้าสักคนมีแต่ลูกชายเข้าไป
น้องเป็นไงบ้างครับห้องน้ำ
อ๋อแจ๋วเลยครับ ก็ดีครับ
ก็ดี ครับอ่าแล้วสุดท้ายนี่อยากจะแนะนำให้ทางร้านปรับปรุงอะไรไหมครับ
ความปรับปรุงนี่ไม่น่าจะมีนะผมว่าสุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอดนะครับ
ครับสุดสุดสุดยอดของที่ผ่านมาที่เห็นเห็น ทั้งสายเหนือเลยนะสายเหนือทั้งสายเลย
อ๋อ
ครับ
สายเหนือทั้งสายเลย
สายเหนือทั้งสายเลยผมว่าสุดยอดเลย
คือไดฟูกุแม่กุหลาบของเรานี่สุดยอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
สุดยอดเลยครับเยี่ยมเลยครับเยี่ยมมากครับเยี่ยม
เยี่ยมเลย โอ้ครับผม
<laughs> ครับ
อ่าวันนี้ผมก็มีของขวัญปีใหม่มามอบให้กับพี่นะครับอ่าเป็น โมจิ ไส้ทุเรียนไข่เค็มนะครับไส้นี้ก็ได้รับความนิยม
อ๋อ ครับ ครับ
อย่างมากเลยทีเดียว
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับก็ขอบคุณพี่และน้องๆครับโชคดีปีใหม่ครับผมเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ ครับสวัสดีครับ